เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนพื้นหลัง Safari บน iOS 15 กันนะครับ วิธีการทำง่ายมากๆ ให้เข้าไปที่ Safari จากนั้นเลือกแก้ไข แล้วก็เลือกภาพพื้นหลังที่ต้องการเปลี่ยนได้เลยครับ สมมุติเลือกเป็นรูปนี้นะครับ ตอนนี้ภาพพื้นหลังของเราก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับ หรือถ้าต้องการจะเลือกเป็นรูปของตัวเองก็ได้เหมือนกันนะครับ ให้เข้าไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกรูปที่ต้องการได้เลยครับ อย่างเช่นรูปนี้ ตอนนี้ภาพพื้นหลังก็เปลี่ยนเป็นรูปของเราเรียบร้อยแล้วครับ และสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนหน้าเริ่มต้นอันนี้นะครับ ไปที่ทุกอุปกรณ์ที่เรามีว่าจะเป็น iPhone iPad หรือว่า Mac นะครับ ก็สามารถเลือกที่ตรงใช้หน้าเริ่มต้นบนอุปกรณ์ทุกเครื่อง แล้วก็เปิดได้เลยครับ หลังจากที่ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ บน iPhone iPad แล้วก็ MacBook ก็จะเปลี่ยนภาพพื้นหลัง Safari เป็นแบบที่เราเลือกทั้งหมดเลยครับ
ถ้าเลือกเปลี่ยนทุกเครื่องนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนรูปสังเกตดูนะครับ ถ้าเขาซิงค์แล้วเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนให้ทันทีเลยครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ และถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนทำได้หรือไม่ได้ยังไงสามารถคอมเมนต์สอบถาม